คูณมาจ้ะเออเอาไปค่ะ คูณยี่สิบไปจ้ะ เออเฮ้ย โอเคนะคะยังไงก็กำไรแล้วนะคะกำไรไปเป็นแสนแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วจะเล่นต่อทำไมล่ะกำไรขนาดนี้นะคะยอดเงินยังวิ่งไม่จบเลยนะป่านนี้แล้วนะคะยังวิ่งอยู่เลย เหมยเหมยลี่เหมยลี่มาแล้วแม่
คำเตือน โปรดรับชมอย่างมีสติ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง แต่ถ้าอยากเพลิดเพลินก็เติมมาเลย
สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเหมยลี่มาแล้วแม่ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดชมสาระดีๆจากเหมยลี่สาระดีๆที่เปลี่ยนเป็นเงินนะคะเพื่อนๆอ่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับ ดี อาร์ จี แปดแปดแปด นะคะเหมยลี่แปะลิงก์ทางเข้าไว้ให้แล้วใต้คลิปนะคะไปหาเข้าเล่นกันได้เลยค่ะเล่นได้ถอนจริงถอนไวนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเหมยลี่ค่ะไม่มีผิดหวังแน่นอนอ่ะวันนี้นะคะเราจะพามาพบกับค่าย พี พี นะคะ Pragmatic Play of Thor นะวันนี้จะพิเศษกันสักนิดนึงนะคะเหมยลี่จะไม่เล่นแบบปั่นเองนะวันนี้จะขอซื้อฟรีเกมเลยเอออ่ะขอเล่นแบบฟรีเกมเลยนะคะซื้อฟรีเกมไปเลยมาวัดดวงกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่ะมาค่ะ ขอซื้อฟรีเกมไปเลยจ้า อืมอ่ะไปเอาสักแบบถ้าไม่ติดก็ซื้อซ้ำอยู่อย่างนั้นนะแต่ตั้งใจไว้ว่าแค่สามรอบเท่านั้นพอนะคะเพื่อนๆ อ่ะไปค่ะไปเริ่มกันเลย อ่ะมาจ้า เอออ่ะมาแล้วเรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เราซื้อฟรีเกมไปเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะจ๊ะ ไงดีอะ เอ้ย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 เอาไงดีวะ ลุ้นดีไหม อ่ะลุ้นหน่อยละกัน เออโอ้ยเอ้ยเฮ้ยเธอหัวใจแทบวายอ่ะโอเคเรียบร้อยนะคะ เฮ้ย เอาต่อดีไหมอ่ะ เอาต่อดีไหมอ่ะอ่ะขอไปสิบสี่ละกันเอออ่ะเอาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเรามาลุ้นกันนะคะว่าสิบสี่หมุน พี่ทอเขาจะจ่ายเราสักเท่าไหร่นะจ๊ะไปเริ่มกันเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะเกมนี้นะคะ คอมเมนต์มาจากเพื่อนๆจ้ะว่าขอให้ลองเกมทอเอาค้อนมาค่ะ เออไปจ้า เออ ซ้ำมาค่ะ เพื่อนๆนะคะเป็นเสียงมาจากเพื่อนๆพี่ๆนะคะให้ลองเกมทอโดยการซื้อนะคะ เหมยก็ซื้อกันไปเลยค่ะ เออเอาไป เอ้ยคูณห้ามาจ้ะ เหลืออีกสิบหมุนนะคะเพื่อนๆ สวยงามวายด้วยนะ เอ้ย คูณหกมาจ้า อ่ะ เหลืออีกเก้าหมุนนะคะเพื่อนๆ เออ สวยๆไป คูณมาค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากให้เหมยทดลองเล่นเกมไหนสูตรไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะจ๊ะ เกมนี้ก็มาจากคำเรียกร้องจากเพื่อนๆนะคะ โอ้โห สวยงาม เออ ซ้ำมาจ้ะ อ่ะ คูณเก้ามาค่ะ สวยๆไป เออ เออ สวย เอาไงอะยังไงก็กำไรนะ บอกเลย เออ วินมานะคะ สี่หมื่นหกนะจ๊ะ ไปค่ะ อีกห้าหมุนเท่านั้นนะ อือหือ เฮ้ย เอาอะไรมาฉุดอ่ะ มันฉุดไม่อยู่เลยนะพี่พี่ เออ โอ้โห จุกๆแบบนี้นะคะ ต้อง ดี อาร์ จี แปดแปดแปด เท่านั้นนะเพื่อนๆ สมัครมาเป็นครอบครัวเดียวกันเลยค่ะกับเหมยนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนจ้า เออ อ่ะ ไปอีก แปดหมื่นเจ็ดพัน นะ จะสูตรไหนนะคะ อยู่กับเหมยไม่มีผิดหวังแน่นอนเพื่อนๆ จัดไปค่ะ อันนี้ก็เป็นค่าย พี พี นะ เออ อ่ะ เหลืออีกสามหมุนค่ะพี่ๆค่ะ อือหือ ค่ะ เก้าแถวสามแถวเดียวจริงๆนะ อ่ะ เหลืออีกหนึ่งหมุนเท่านั้นค่ะ อ่ะ คูณมาจ้ะ เออ อ่ะ ไปค่ะ คูณยี่สิบไปจ้ะ เออ เฮ้ย โอเคนะคะ ยังไงก็กำไรแล้วนะคะ กำไรไปเป็นแสนแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วจะเล่นต่อทำไมล่ะ กำไรขนาดนี้นะคะ ยอดเงินยังวิ่งไม่จบเลยนะ ป่านนี้แล้วนะคะ ยังวิ่งอยู่เลย เออ อ่ะ สำหรับใครนะคะ ที่ขอให้เหมยเล่นเกมทอนะคะ ของค่าย พี พี วันนี้เหมยเล่นให้แล้วนะคะ แล้วก็เล่นสูตรเหมยไปเลยนะคะ เพื่อนๆ แต่ถ้าบางคนน่ะอยากจะได้การหมุนฟรีก็เสี่ยงโชคกันต่อนะคะ แต่สำหรับเหมยโอเคแล้ว สิบสี่ หมุนมันกำไรแล้วนะคะ เหมยก็ไม่เสี่ยงต่อนะจ๊ะ เล่นกันอย่างมีสตินะคะ เพื่อนๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อันนี้ก็เล่นกันให้เรียบร้อยแล้ว เล่นกันให้ดูแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เหมยลี่แปะลิงก์ทางคลิปไว้ให้แล้วนะจ๊ะ ของ ดี อาร์ จี แปดแปดแปด นะคะ ไปหาลิงก์ทางเข้ากันได้เลยนะคะ แต่ย้ำว่าต้องเป็นลิงก์ที่เหมยแปะให้เท่านั้นนะคะพี่ๆ สำหรับวันนี้เหมยขอทิ้งท้ายคลิปนี้ไว้ก่อน แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆจากเหมยต้องกดติดตามเท่านั้นค่ะ ในแต่ละวันเหมยมีการอัปเดตคลิปวันละสามเวลาช่วงเช้าช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นเพื่อไม่ให้พลาดต้องกดติดตามค่ะ โอ้ยอดเงินยังวิ่งไม่จบเลยนะพี่ๆ เออเอาดิ เอาดิ ยังวิ่งไม่จบเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้เหมยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าสวัสดีค่ะ